สวัสดีครับนายแว่น Channel ครับวันนี้ก็มาขึ้นไลฟ์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับวัน จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นะครับในวันนี้ ก็ ก็เป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ทีแรกคิดว่าการกักตัวก็นับจากวันที่ สิบสี่ ที่ไปตรวจที่เขต ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนมานะฮะนับจากวันที่ สิบสี่ มา ก็จะครบกำหนดก็ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี่นะฮะก็ปรากฏว่าเราไปดูในใบ เอ่อใบที่ทางเขต เขาเอ่อ นำหนังสือการกักตัวมาให้นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับเอ่อแจ้งให้ของการกักตัวเขาจะกำหนดไว้ว่าตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ เพิ่งไปอ่านรายละเอียดดูก็ปรากฏว่าก็วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ พอดีก็ถือว่าครบกำหนดของการกักตัวแล้วก็ สามารถออกไปไหนมาไหนได้นอกบ้านแล้วนะฮะอันนี้ก็สบายก็ไม่ต้องเอ่อนั่งกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ แต่ก็ยังไปไหนไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าไปตลาดก็ตลาดปิดนะฮะก็ไปทำงานอะไรก็ไม่ได้ก็ต้องเอ่อเข้าบ้านต่อไปมาก็มาเป็นกำลังใจนะครับมาไลฟ์สดกันต่อนะครับ ก็สำหรับทุกๆท่านที่เข้ามานะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับนายแว่นต่อนะครับมาพูดคุยกันได้ได้ทุกเรื่องนะครับใครอยากรู้อยากทราบเรื่องอะไรหรือว่า จะมาคอมเมนต์คุยกันเรื่องอะไรก็มาคุยกันใต้คลิปในนี้เลยโพสต์มาได้เลยนะครับมาคุยกันได้นะครับ อืม เออคอมเมนต์ไปไหนเอ่ย เออ การ ไม่ขึ้นหน้าคอมเมนต์นะฮะไม่ทราบว่าไปไหน เออคอมเมนต์หาย ขึ้นในการหน้าเฟซเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ เออไม่สามารถดูคอมเมนต์ได้นะครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรตอนนี้นะครับ อืมงั้นก็ขอเดี๋ยวขอขออนุญาตลงก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คดูใหม่เข้ามาอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเออไม่สามารถดูคอมเมนต์ได้นะครับตอนนี้